ในชีวิตมนุษย์ ความรักถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุข แต่บางครั้งก็อาจทำให้มนุษย์เกิดความทุกข์ได้ มหาวิทยาลัยเป็นสิ่งที่เยาวชนใฝ่ฝันที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้ และหลายครั้งความรักก็เกิดจากการเรียนรู้สิ่งต่างๆจากที่นี่เช่นกัน
หรือว่าไปส่งยามแถวนี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเดือดร้อน
เออว่ะยามอยู่แถวนี้นี่ เราส่งยามกัน
แหนงครับมาหยัง
โทษครับ โทษครับพอดีว่าพวกผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้ตรงไอ้แถวอาคารพละเนี่ยครับ
มีตังค์หรือไหมอะข้างในอะ
อ๋อยังไม่ได้เปิดดูครับ
ยังไม่ได้เปิดดูใช่ไหม
ครับผม ครับช่วยฝากยามให้ฝากให้เจ้าของเขาหน่อยครับ
อืมอืม อ้าวมีเบอร์โทรไหม
อ๋อมีครับ
เออมีเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรมา เดี๋ยวจะติดต่อคนที่ เขาจะมารับเอา
ครับผม งั้น พวกผมขอกลับมาครับ
เออเอาขอบใจมากจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าใช่คนที่เก็บกระเป๋าตังค์ของอะตอมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือว่าอะตอมจะโทรมาขอบคุณนะคะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะงั้น ถ้าไม่รังเกียจอะตอมขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมคะ
อืมไม่เป็นไรเรื่องนิดเดียวเองครับ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่ลำบาก
ครับนั้นครับนั้นก็ได้ครับ
นะคะ
ครับผม
หลังจากนั้นไม่นาน เขาและเธอก็โทรติดต่อกันและนัดกันไปทานข้าวอยู่บ่อยครั้งจนสนิทสนมกัน
เราไปกินข้าวไหนดี
อืมแล้วแต่ตัวเองแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวไปร้านเดิมดีกว่า
อ่าโอเคค่ะ ใช่ป่ะ
งั้นเราไป กินนมสดกันป่ะ
ฮะว่าไงนะ
กินนมปั่น
อ๋อเออก็ได้
อ่ะฮะโอเคนะ
อ่า อ่าโอเค
ทั้งสองคบหากันเป็นแฟน และมีความสุข ในวันที่เป็นวันหยุด อะตอม จะขอคิวกลับบ้าน แต่ที่แท้จริงแล้ว เธอได้แอบคบหากับเสี่ยแดน ผู้มั่งมีและร่ำรวย ซึ่งอะตอมก็รู้อยู่แล้วว่าเสี่ยแดน มีเมียอยู่แล้ว
ว้ายเสียมาแล้ว เสียคะวันนี้จะพาตอมไปเที่ยวไหนดีคะ
ว่าไงที่รัก ไปคิวบาร์กันปะ
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเมียเสียมาเห็น
เหรอ
อะตอมก็ซวยอะดิ
ไปแก้วการไหม
อืมไม่ดีกว่าค่ะ
อะตอมอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวเสียพาไปทุกที่เลยอยากได้อะไรเสียซื้อให้หมดเลย
งั้น ก็ได้ค่ะ
โอเคปะ
ค่ะ
จุ๊บหน่อย โอ้ยโดนจริง ตามขึ้นรถ
แต่ความรักครั้งนี้ ก็ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป เมื่อเมียของเสี่ยแดน จับได้ว่า เสี่ยแดนมีเมียน้อย
แค่นี้เนาะ มาเฮ้กูเตะบอลทีมหนึ่งมา เรียวมาดริดครับ ฤดูกาลที่แล้วครับกูเล่นทีมนี้แหละ แทงไป10,000กูมากูได้เท่าไหร่ กูได้มา120,000เลยโคตรเยอะอ่ะสนใจได้กับกูเปล่า
กูไม่อยากเล่นฟุตบอลว่ะ
กา โอ้กาก้าโรนัลโดย้ายมาแล้วโคตรเทพมีแต่ตัวเทพ
มึงจะแน่ใจได้ไงว่ามันจะได้
โอ้มึงแทงไปมีแต่ได้กับได้ เชื่อกูดิ อือหือ แมนยูแมนยู
Nie ma Ryana Giggsa, to byłaby dla niego tutaj idealna pozycja dośrodkowania, albo nawet bezpośredni strzał, tak więc
จะเข้าไหมวะ
Anderson jeszcze bez gola w historii jego występu w Manchester United, chociaż w Azji był tego bliski.
โอ้โห แมนยูเข้าแล้วครับ
ใครยิงวะ
แอนเดอร์สัน
โอ
โคตร้โหดเลย
แม่ง
โอ้
ยอด
โอ้ ร้อนเลย เอ้าคิวมีอะไรฮะ
ทำไมเบียร์ทำอย่างนี้
ทำอะไร
มีคนอื่นแล้วทำไมไม่บอกเรา
มีอะไรฮะ
ไม่ต้องเลย
อะไร
ทำไม เราเห็นเราเห็นเราเห็น ฮะ
อะไรคิวเห็นที่ไหน ฮะ
ก็เห็นน่ะทำไมถ้าเกิดเห็นคงพูดไม่ได้หรอก
คิวเราทนคิวไม่ไหวแล้วนะ ออกห้องไปเลยไป
อย่างนี้ใช่ไหมได้
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปลักปลำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อ
มองอะไรเรื่องชาวบ้าน
นักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า
อะตอม มีเงินไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีอ่ะ
มีอะไร
มีเงินไหม
ไม่มี
แล้วนี่อะไร
นี่สมบัติชิ้นสุดท้ายของฉัน
เอามา
ไม่ให้
หลังจากนั้น คิวก็ติดพนันบอลจนไม่มีเงินที่จะนำไปศึกษาเล่าเรียนต่อ ในที่สุด ความรักแบบหลอกลวงก็ไม่ทำให้ใครมีความสุข ในที่สุดอะตอมก็จับได้ว่าคิวกับเบียร์แอบคบหากัน เธอจึงตัดสินใจเลิกคบกับคิว จากปัญหาความรักของเธอนี่เอง จึงทำให้ผลการเรียนของเธอตกต่ำ จนถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยในที่สุด เธอจบชีวิตด้วยการผูกคอตาย เสี่ยแดงถูกยิงตายเพราะเมียจับได้ว่ามีเมียน้อย เปียกับแฟนใหม่ คู่ที่น่าจะมีความสุขที่สุด ก็เลิกกัน เบียร์รับไม่ได้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายเช่นกัน ส่วนคิวก็ติดอยู่ในห้วงเหวแห่งการพนัน จนไม่สามารถกลับมาสู่โลกปกติได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในครั้งนี้ คุณลองคิดดูสิว่าความรักของคุณสีอะไร